ครับ สวัสดีครับ ผมอ้นรังสรรค์วิวัฒน์โชคนะครับ ก็วันนี้อยากจะมาเป็นตัวแทนนะครับ อวยพรวันปีใหม่ไทยของพวกเรานะครับ หรือวันสงกรานต์ก็อยากอวยพรให้แฟนบอลนะครับ แฟนบอลชาวไทยทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็เดินทางไปไหนอากาศร้อนนะครับ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ มีความสุขมากๆครับ
เนื่องโอกาสวันสงกรานต์นะครับขออวยพรให้นะครับแฟนบอลชาวไทยและแฟนบอลการท่าเรือ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะมีความสุขความเจริญนะฮะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับและก็ขอให้เล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานนะครับแต่ก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับขอให้โชคดีครับ
ครับก็เนื่องในวันสงกรานต์นี้นะครับก็ผมก็อยากจะอวยพรให้กับแฟนบอลท่าเรือนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ใครที่จะเดินทางกลับ ภูมิลำเนานะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ ขอให้ ใช้ชีวิต อย่าประมาทนะครับแล้วก็มีความสุขกับครอบครัวในวันสงกรานต์นี้นะครับ
ครับผมก็สวัสดีปีใหม่ วันสงกรานต์ไทยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับผมมีความสุขมากๆครับสุขสันต์วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีวันสงกรานต์ครับก็สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ใครกลับบ้านก็ขอให้ขับรถกลับบ้านดีๆครับมีความสุขมากๆครับ
ก็สวัสดีแฟนบอล ท่าเรือด้วยนะครับแล้วก็แฟนบอลชาวไทยด้วยนะครับก็ สำหรับ สวัสดีวันปีใหม่ไทยด้วยครับก็อยากจะขอให้ ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพครับใครที่มีโอกาสได้กลับไปพักผ่อนที่ภูมิลำเนาที่บ้านเกิดอะไรอย่างนี้ครับก็ ขอให้มีความสุขกับครอบครัวแล้วก็ เดินทางปลอดภัยครับ
เนื่องในวันสงกรานต์นี้นะครับผมก็ขออวยพรนะครับให้แฟนบอล สิงห์เจ้าท่าทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดสมหวังปรารถนาทุกประการนะครับผมเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางอย่างสวัสดิภาพนะครับเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับมีความสุขมากครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับผม
ก็สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับกลับบ้านก็ระวังตัวเองด้วยดูแลตัวเองดูแลสุขภาพให้ดีครับแล้วก็อยากให้กลับบ้านไปหาพ่อแม่ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ครับผม
สุขสันต์วันสงกรานต์
สุขสันต์วันสงกรานต์ สวัสดีครับ
สั่งเฮ้ย สุขสันต์วันสงกรานต์
สุขสันต์วันสงกรานต์